ไหนหัวหน้าคะ หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนะคะนักเรียน คาบนี้เป็นคาบสุดท้ายของวันศุกร์แล้วเนาะ ก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะก่อนที่จะไปเรียนเราก็จะมาเช็คชื่อก่อนกนกวรรณ อิชออน ทุกคนครบ มาฟังกติกาของเราก่อนนะคะ กติกาของเราที่เราจะเรียนก่อนเรียนนะคะก็คือใครกลุ่มไหนที่คุยกัน ถ้าครูเห็นนะคะว่าคุยกันหรือคุยแข่งกับครูนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนจด ลงในสมุดครูจะให้หนังสือไปเล่มหนึ่งครูจะบอกหน้าว่า หน้านี้ให้นักเรียนจดลงไป เฉพาะคนที่คุยกัน ครูเห็นคนไหนคุยกันปุ๊บครูจะเอาหนังสือเล่มนี้นะคะครูจะบอกหน้าให้นักเรียนนั่งจดอยู่อย่างนั้นเลย เลือกได้สองอย่างนะคะ ระหว่างฟังแล้วก็ จดนักเรียนจะเลือกอันไหน
ฟัง
ฟังนะคะ เพราะว่าคาบนี้ครูมาแล้วตั้งใจหน่อยนะคะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรจำได้หรือเปล่า จำได้ไหม
คุณยุพาครับ
การแยกสารใช่ไหมคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนใช่ไหม เราจดลงไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนนะคะใช่ไหม ทีนี้ เราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ก็คือการแยกสารนั่นเองค่ะ โดยการแยกสารก็จะมีวิธีหลาย ๆ วิธีนะคะ อย่างเช่น ครูจะให้ดูรูปในเมื่อ จอสายเสียบมันพังเนาะครูก็เลยเอารูปมาให้ดู อย่างเช่นรูปนี้ รูปนี้เห็นไหม กว่าจะผ่านมาน้ำประปาเนี่ยนักเรียนคิดว่าเขามีวิธีการแยกสารยังไงถึงจะแบบน้ำประปาถึงจะมาสะอาดถึงเราแบบนี้ ก็จะมีการกรองการฆ่าเชื้อต่างๆใช่ไหมคะก่อนที่จะมาถึงเราสารละลายสารละลายคืออะไร
สารที่โดนน้ำแล้วมันละลายครับ
สารที่โดนน้ำละลายอะไรอีก
ของเหลวของเหลว ของเหลว
ของเหลว
ของเหลวใช่อะไรอีก
ของแข็งครับ แก๊สครับ
มีของแข็งอะไรอีกอะไรอีก
แก๊ส
แก๊ส
สารระเหย
น้ำครับ
โดยสารละลายนะคะก็เป็นของเหลว ซึ่งมีของแข็งด้วย โดยสารละลายเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวละลายแล้วก็ตัวทำละลาย ตัวละลายที่เป็นของแข็งอย่างเช่นน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนักเรียนคิดว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบ น้ำตาลกับ
น้ำ
ไซรัปแปลว่าน้ำเชื่อม ถูกไหมคะแล้วครูถามว่าไอ้น้ำเชื่อมเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
น้ำตาล
น้ำกับ
น้ำตาล
แล้วนักเรียนคิดว่าไอ้น้ำเนี่ยมันเป็นตัวละลายหรือ ตัวทำละลาย
ทำละลาย
ตัวทำละลายที่เป็นของเหลวใช่ไหมคะแล้วน้ำตาลล่ะ
แสบกัน
น้ำตาลเป็นตัวละลาย ฉะนั้นองค์ประกอบสองชนิดนี้เมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นคือ
ของหนึบ
สารละลายให้นักเรียนจำไว้นะคะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วก็คือ การแยกสารก็คือการแยกสารที่เป็นเนื้อผสมกับสารที่เป็นเนื้อเดี่ยวอ่ะแล้วไปดูว่าไอเนื้อผสมอ่ะมันเป็นยังไง
ก็มันมีหลายอันผสมกันครับ
ส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะที่บอกว่าส่วนผสมอะไรอ่ะ
ก็
มาม่าครับ
มันมีกี่องค์ประกอบขึ้นไป
สอง
ก็คือสารบริสุทธิ์ ประกอบกันตั้งแต่2องค์ประกอบขึ้นไปเขาเรียกว่าสารเนื้อเดียว แล้วเวลาเรามองนะคะเราจะมองเห็นเป็นหลายๆส่วนใช่ไหม เนื้อผสมไง อ๋อเหรอครูขอโทษค่ะ สารเนื้อผสมคือเราจะมองเห็นส่วนผสมหลายๆส่วน หลายๆอย่าง ในที่เดียวกันใช่ไหม อย่างเช่นซีเรียลอย่างเงี้ยนักเรียนเคยกินซีเรียลไหมก็คือเอาไอ้ขนมอะไรนะ ซีเรียลอ่ะแล้วก็มาใส่นมอ่ะเห็นไหมนักเรียนคิดว่า อันนั้นเป็นสารเนื้อผสมหรือสารเนื้อเดียว สารเนื้อผสมคือผสมอะไร นมกับซีเรียลอ่ะแล้วเรามองเห็นอะไรบ้าง เรามองทั้งเห็นนมแล้วก็เห็นซีเรียลใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าสารเนื้อผสมมองเห็นหลายๆอย่าง ไปดูคำว่าสารเนื้อเดียวกันบ้างครูลบไป ครูลบไป เนื้อ สารเนื้อเดียวสารเนื้อเดียวเป็นยังไง
ก็มีอันเดียวครับ
มีอันเดียวครับ
ก็คือมันเป็นสารที่เรามองเห็นเป็นส่วนเดียวใช่ไหมมองเห็นเป็นอาจจะเป็นสีเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเช่นกาแฟอย่างเงี้ยมีอะไรเป็นองค์ประกอบ
มีเม็ดครับ
กาแฟ
เม็ดกาแฟ
ก็คือผงกาแฟใช่ไหม
โอ้โหแล้วเม็ด
ผสมกันแล้วเรามองเห็นเป็นเนื้อหลายๆส่วนไหม ไม่แต่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวเขาเรียกว่าสารเนื้อเดียว เรารู้จักกันไปแล้วก็คือสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมใช่ไหมคะแล้ววิธีการแยกสารล่ะ
ย้อนไป
วิธีการแยกสารล่ะ
รอครับ
โดยเราจะไปดูการแยกสารเนื้อผสมก่อนว่ามีวิธีใดบ้างที่เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
การเป็น
อย่างแรกเลยก็คือการกรองนักเรียนอาจได้กี่วิธีละ
น้ำแข็งครับ
1 2 3ไปดูวิธีที่4ก็คือการตกตะกอนตกตะกอนโดยตัวแยกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นักเรียนเคยเห็นไหม
เอาฟัน
ตรงเนี้ย
เฮ้ย
สมมติ ช่างมันไม่เป็นไร โดยไอ้ตัวแยกเนี่ย มันเป็นลักษณะคล้ายๆหัวปลีอะ แล้วมันก็จะมีก๊อกตรงนี้ในการเปิดปิดให้สารไหลออกมาผ่านทางนี้ เคยเห็นไหม
เคยอ่ะ
เออทางวิทยาศาสตร์อันนี้เขาเรียกว่ากรวยแยกอ่ะโดยกรวยแยกเนี่ยมันจะแยกสารที่เป็นของเหลวที่มันไม่ผสมกัน อะไรที่ไม่ผสมกันบ้าง ของเหลวที่ไม่ผสมกันอ่ะ
น้ำมันกับน้ำครับ
เช่นน้ำมันกับน้ำใช่ไหมอ่ะโดยวิธีทั้งหมดนี้นะคะก็คือการแยกสารผสมมีกี่วิธีคะ อ่ะ7วิธี วิธีแรกก็คือ
ว่าน่าใหญ่
วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สี่ วิธีที่ห้า แล้วสุดท้ายก็คือ7ก็คือ การใช้ตัวแยกอ่ะ เรารู้แล้วทีนี้มาเป็นช่วงการเก็บคะแนน
จะไปหมอบรุ่น
นักเรียนรู้จักไหมว่าสารผสมเนี่ยแยกด้วยวิธีใดบ้างอ่ะ กติกาของเรานะคะ ครูจะยกคำถามมา อ่ะสมมติอ่ะใบนี้แหละเราไปเห็นไหมเนาะ
อันนี้สมมุติ
อ่ะสมมติ สมมติอ่ะ
สมมติ
สมมุตินะคะ ครูจะยกป้ายคำถามขึ้นแบบนี้ให้นักเรียนอ่านแล้วให้นักเรียนนะคะส่งตัวแทน เขียนในกระดาษข้างหลัง ว่าเป็นการแยกสารโดยวิธีใดใน7วิธีนี้ เข้าใจไหม ครูจะยกป้ายขึ้นมาเป็นคำถามแล้วครูจะถามว่า ไอเนี้ยมันจะใช้แยกสารโดยวิธีใด พอเรารู้แล้วใช่ไหมเราก็เขียนลงในหลังสมุดพอเขียนเสร็จแล้วนักเรียนต้องวิ่งออกมาหน้าชั้นเรียน ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ได้ พอให้นักเรียนเขียนเสร็จแล้วนักเรียนต้องส่งตัวแทนนะคะวิ่งมาตอบอยู่ข้างหน้าชั้นเรียนโอเคไหม ไม่คือจับเวลา แล้วถ้า มีกติกาว่า นักเรียนต้องเขียนให้เสร็จนะคะถึงจะออกมาหน้าชั้นเรียนได้ถูกไหมคะ แล้วพอถ้านักเรียนตอบถูกก็จะได้ไปเลยว่ากลุ่มละ2คะแนน โดยทั้งกลุ่มก็จะได้2คะแนนถ้าตอบถูก
คำถามแรกคำถามแรก พร้อมไหมคะพร้อมนะคะหนึ่งสอง
ยัง
ไม่ใช่นี่กูพังเดี๋ยว แล้วก็เอามาให้เสร็จ แล้ววิ่งมา คนที่คนแรกคือสี สุรศรีเห็นไหม สุรศรีเป็นกลุ่มที่หนึ่ง คะ
นั่งที่ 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 สุรศรีขยับไปอย่าเกินเส้นนี้ของครู อ่ะแล้วระวังนักเรียนชนกันนะคะอันตรายนะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเงียบก่อน อ่ะคำถามที่สองนะคะ คำถามที่สอง นักเรียนต้องตอบ
หัวได้ฟังดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ คำถามที่สองพร้อมนะคะ ไม่มาอาบน้ำ เขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเขียนให้เสร็จก่อน อ่ะเพื่อนบอกว่ามาคนแรก อ่ะนั่งกับที่มาก่อนเพื่อนมาก่อนเขียนเสร็จก่อน ครูขอตัวแทนสักหนึ่งคนในห้องเรามาบอกความรู้สึก คิดยังไงกับเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมนี้ใคร ตัวแทนหนึ่งคน เออตบมือให้เพื่อนหน่อย ตัวแทนอ่ะแล้วทีนี้นะคะเงียบแล้วก็ฟังเพื่อน
คนนี้มีกลิ่น คนนี้มีกลิ่น
ใครที่คุยกันครูจะให้จดเหมือนอิสรานุวัฒน์ อิสรานุวัฒน์เสร็จยัง อ่ะเสร็จแล้วอ่ะคนต่อไปจะเป็นใคร ที่จะจดต่อไป อ่ะ ธนพล ถามว่านักเรียนมีความคิดยังไงกับเนื้อหานี้
สนุกมาก
กิจกรรมนี้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน
สนุกแล้วก็ได้
สนุกแล้วก็ได้ความรู้ ความรู้เรื่องอะไรคะ เข้าใจง่าย เรื่องอะไร
การแยกสาร
การแยกสารมีกี่วิธี เจ็ดวิธี เจ็ดวิธี อยากเรียนรู้เรื่องอะไรไหม อยากมีก็ตั้งใจฟังนะคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย เพื่อนเป็นตัวแทนอ่ะ